นะโล่งๆมีแต่ทุ่งนานะไม่มีบ้านใครนะ มีแต่บ้านลุงพลตรงนี้ เนี่ยลมพัดเย็นสบายเลยแบบเนี่ยข้างๆก็เป็นลาน
อัปเดตนะอัปเดต
อากาศเย็นสบายมากลมพัดไม่ต้องเปิดแอร์เลย
ช่างก็ ก่อบล็อกด้านในฮะ
โอ้ตรงนี้เนาะ พอเขาทำห้องเสร็จเนาะแอร์ไม่ต้องเปิดเลยเปิดหน้าต่างรับลมมากเลย
เย็นนะ
เนี่ยทุกคนผมน้อยๆเนี่ยปลิวว่องๆอย่างเงี้ย
ชั้นบนยิ่งเย็นนะป้า
หนาวหนาวสั่นว่าสั่นว่าถ้าพัดลมเนี่ยว่าหนาว
เย็นนะฮะ
นี่เย็นมากนะทุกคนมันรับลมมาก
ตอนนี้ก็อยู่ก็เย็นนะตอนนี้
เดี๋ยวลุงปูกระเบื้องเสร็จแล้วก็ฉาบเลยแล้วจะย้ายเลย
ขนาดเป็นอิฐอันนี้นะถ้าเป็นอิฐมวลเบานะโห
เอาตู้เอาอะไรมาใส่ตรงนี้เปิดได้เลยอ่ะ ปูกระเบื้องแล้วกัน
ดำไปเลยนะดำเลย
มาอัปเดตนะอัปเดตบ้าน ช่างนะ มุมนี้นะ
บรรยากาศ
ไม่ต้องใช้
นะคะ บรรยากาศ
ไม่ต้องใช้นะดู
อากาศสดช ค่ะทุกคนไม่ใส่หมวกก็ได้เพราะว่าแดด
ลมพัดทวนคืนหอ ลุงพลคนอำเภอวานอน กลับคืนถิ่นสกลนคร อำเภอวานอนบ้านเกิดลุงพล บ่ลืมสิ่งที่จากมาก่อปานนาผู้พาไฟจากมาด้วยความอาลัย มาฝากหัวใจ ไว้อยู่จำปา ลมพัดเพลงของปรารถนา โคกน้องนาของตรงคนพัฒนา เป็นราชสาพัฒนาชุมชน ยูทูบทุกคนอาสาโคกน้องนาเคียงข้างลุงพล ทำเกษตรพอเพียงมาเลี้ยงตน พวกเขา
ไม่ใช่เม็ดเงินนะเม็ดเหงื่อ
ทุกคนรักษา
500 ล้านเนี่ยเม็ดเหงื่อไม่ใช่เม็ดเงิน
พวกเขาทุกคนรักษา
หาคนเผา
ลุงพลคนเกิดเขาภูพาน หนองหานมาแดนมา
บ้านนาค่ะนี่ค่ะบรรยากาศบ้านนาค่ะทุกคน
ยังคงป้าแต๋นอยู่ได้ สู้ต่อไป
หมาใหญ่มากค่ะ
ให้ถึงฝั่งฝัน จำปาดงเข้ามาโอบกัน มารวมสร้างสวรรค์พัฒนาชุมชน ไทยก็ไทย ไทยทุกคนเด้อทุกเครือไทย ไทยทุกคนเด้อทุกเครือไทย ลมพัดคงปีทอง ลุงพลคนรักคนรักของ ไม่ต้องจากถิ่นฐานเมืองนอน ไม่ต้องบินจรดังนกไร้รัก
เป็นครอบครัวหมดแล้ว ข้าวที่ดำใหม่ยังไม่แตกกอเลย
บ่ลืม FC ลุงพล
แต่ว่าถ้าซื้อก็ซื้อที่ใส่
ขอบคุณทุกคน
ข้าวด้วยกัน
มาส่ง
แซ่บ
ใจ ขอบคุณที่มอบความรัก
มันลูกรังทุกคนมีแต่ลูกรัง มันเย็น ใส่แล้วจ้าใส่ข้าวแล้ว นะเดี๋ยวจะรอบสองให้รอให้ตั้ง รอให้ข้าวตั้งท้องก่อนแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ทุกคนอยู่ในบ้านค่ะป้าออกมาเมื่อกี้นี่ทุกคนไปก่ออิฐอยู่ ก่อผนังบ้านอยู่ องค์พญานาคอยู่ไหนป้า
ไทยป่านอกเดิน
เดี๋ยวโอ้ป้าขึ้นเหนื่อย
ลมหนาวพัดแหง
ย่างไปไกลๆพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตซูมกล้องแล้วกัน
หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ
นู่นค่ะเห็นไหมพญานาคอยู่นู่นนะ
ลมหนาวพัดมาคราใด
เห็นไหม ใบไม้มันบังอ่ะ
หัวใจหนาวสั่นสถานโบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องปีนไป
นี่ซูมมากมากนะซูมสุดๆแล้วนะเนี่ย ซูมมากเลยอ่ะ พญานาคตรงนี้นะ
แต่หากว่าหนาวหัวใจ
นี่ซูมสุดๆแล้วนะทุกคน
ต้องหาคนมาแอบอิง
นี่พญานาคอยู่นี่ เดี๋ยว ติดใบไม้ติดใบไม้
คิดถึงทุกคนคือทอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ
นี่นี่นะ
FC ทั่วโลกทั่วไทย บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทย
แต่มันร้อนมันเดินไปต้องใส่หญ้าด้วยเพราะหลังเอาไว้ ตรงหน้าลานปู่ที่ดูก็
หัวใจรักมันเพียงเธอ
นะจ๊ะ
อย่าปล่อยที่ใคร
บวงสรวงไปแล้วสองรอบ
คอยเจอเมื่อคืนลมหนาวพัดมา
เดี๋ยววันที่ 10 วันที่ 10 ธันวาคม
ลมหนาวพัดมาที่สองแล้วโน
ก็บวงสรวงใหญ่นะทุกคน ก็ใครอยากมาก็มาได้นะ บวงสรวงเสร็จแล้ว
คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนา
ใกล้ๆกับงานของ
น บ่ลืมสัญญา
ป้าไม่นวด
ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำคำคืนวันเหมือนของเธอนั้นที่พูดกัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน หมกมุ่นอยู่ในสัจจา มีเรื่องใจคนเมื่อวันสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลมพันไปบ้านนอกเด้อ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  คิดถึงทุก คิดฮอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ
คนชอบกินข้าว
FC ทั่วโลกทั่วไทย
สบายเลย
บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทย
พัดไปไม้เย็น แขวนเปนอน นั่งกระแทก
หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยที่ไทยคอยกันในคืนลมหนาวพัด
แล้วก็ ฟ้าฝน
มา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วโน
เพื่อนคนข้าวไรแรง นี่ ลมแรงมาก
คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนานบ่ลืมสัญญา
คนทำบ้านอยู่คนทำบ้าน
ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวัน
ได้แล้วเตรียมเลสไม่ได้จ้างช่างเลย
นั้นสองเขานั่งเคียงคู่กัน
ก็เลยประหยัดไป ตอนนี้คนทำบ้านอยู่
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น
เขาทำงานคนค่าอุปกรณ์ก็ค่าช่าง พอกันเลย
คิดไปก็เหมือนใจคนมองคนไม่มีสัจจา
แต่ว่าบ้านก็สวยแหละ เขา
นี่หรือใจ
เรียกว่าอะไร เขา
คน
มาจ้างอะไร
ไม่พ้นสัจธรรมนอกนา
เราแต่ถ้าใครมีตังค์จ้าง ทำไป
หากอุ่นนุนนั้นพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไปบ้านนอกกา
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีอะไรลงใช่ไหม
เด้อ เด้อเด้อ
ธรรมดาแหละงานอย่างนั้นก็ต้องเจออยู่แล้วแหละ มันไม่ได้ขนาดเราไม่ชินแล้ว แต่มันไม่ชินแล้วเรา
เจอ เจอลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบ
เท่าไหร่นะภาพหลังนี้ไม่พันเหรอ
งบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคาใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน
มันก็ไม่ได้แล้วนะ
โบราณกันว่าหนาวฟ้านั้นต้องเสี่ยงไฟ
เข้าอุปกรณ์เท่าไหร่เอง
แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง
ต้องทำแสนสองแสนประมาณแหละก็หลายดอกเพราะเขาบริจาคเรา
คิดถึงทุกคนคือทอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ
อุปกรณ์เราซื้อมาแล้วก็ทำเอง
FC ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธออย่าปล่อยที่ไทยคอยกั
ที่กิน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 
นในคืนลมหนาวพัดมา
ได้เลย
ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วเนาะคนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน
มันจะมันเศร้า เมื่อไหร่ที่จะไปตอนหลัง ไม่ใช่ ป้าพูดผิดไง
บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์
เขาบอกว่า F เขาบอก F Y F ฟ้า
จำจำค่ำคืนวันนั้นสองเขานั่งเคียงคู่กัน
อ้าวดึงปลั๊ก ดึงเอง ดึงเองแล้วใครดึง
ลมหนาวพัดมา เห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน ว่าคนมันไม่มีสัจจา